สวัสดีครับผมพี่น้องฝั่งไทยสบายดีพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหลั่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยยามสิ้นเดือนเนาะบ่ต้นเนาะเจ้าเฮ็ดหยังกินบ่ต้น
มื้อนี้บ่ต้นสิตำบักถั่วแล้วก็ ลวกจิ้มเนื้อ
ตำมักถั่วกับลวกจิ้มเนื้อ
อืม
เว้าอันใดก็ได้
อืม
ป๊าดโธ่
ลวกจิ้มเนื้อบ่ต้นสิกินมื้อนี้
เออ ลวกจิ้มเนื้อพี่น้อง โอ้โห
แม่น ซื้อเนื้อมาหนึ่งร้อยบาท
อืม ซื้อเนื้อมาหนึ่งร้อยบาท
แม่น
คือมาได้หลายแท้บ่ต้น
ประมาณนี้ละ
หนึ่งร้อยบาทเท่าไหร่
อืม
โอ้โหสุดโคตรอ่าเฮ็ดตำบักถั่วพร้อมพี่น้อง
ตำถั่วเอ้าเดี๋ยว
เบิ่งเดี๋ยวบ่าวหลั่งสิเสียบอ่าอยู่ในประเทศไทยพี่น้องกับใช้หม้อแบบนี้ได้บ่มีเตาถ่านพี่น้องนี่นี่หม้อไฟฟ้าเนาะบ่ต้นเนาะ
บ่ต้น เตาแก๊สก็มีแต่ว่าเตาอันนี้มันใหญ่กว่า
บ่ อันนี้แป๊บเดียวก็ฮ้อนแล้วแม่นบ่ อืม อันนี้บ่าวหลั่งคิดว่าเพิ่นน่ะต่อตรงมั้งพี่น้องเสียบเข้าปึ๊บนะมันฮ้อนปั๊บโลด แบบหม้อก็เก่าแล้วหั้นนะเนาะ
แม่น
อืม
ได้สามปีเลย
มักถั่ว มักถั่วมักถั่วอยากอยากเหี่ยวหน่อยหนึง
บักถั่วเหี่ยว
ถั่วเหี่ยวก็แซ่บพี่น้องทุกคน
อ๋อ
แบบบ่ต้อง
ตำแบบว่าสสไตล์บ้านเฮาบ่หรือว่าเฮ็ดแบบอยู่ในประเทศไทยเลย
สไตล์บ้านเฮาสไตล์บ้านเฮา
สไตล์บ้านเฮาเลยอ๋อ
แบบว่า มักถั่วก็ส่ำนี้ก็กินได้เนาะสำหรับเฮาอ่ะเฮาบ่ต้องรู้ลาเพราะว่าเฮาก็รู้อยู่ว่าเฮาเฮามาจากไส
อื
เฮาหาเงินได้วันเท่าใดจังซี่นะ
ม เออ
นี่เฮาก็กินได้
เออ
บ่ยากเด้ตัวเหี่ยวก็บ่ยาก
เออ บ่แม่นว่ามักถั่วเหี่ยวจั่งซี้ทิ่มปึ้งเลยบ่บ่กินจั่งซี้บ่ได้เดะเนาะ
เฮากินได้ประมาณนี้
เออ
คน ถ้าสมมุติว่าคนมีเงินเพิ่นก็บ่กินแบบนี้มันเหี่ยวแล้วเพิ่นมีเงินบ่กิน
เออ อืม
แต่สำหรับเฮาในนี้เฮากินได้
เออ นี่ทุกคนเห็นบ่นี่เสียบแป๊บเดียวนึงฮ้อนแล้วนี่พี่น้อง โอ้อันนี้แซลมอนเพิ่นเฮ็ดหยังนี่สวัสดีครับผมแซลมอน
สบายดีพี่น้อง
โอ้เฮ็ดอิหยังนี่อ๋อ อ่ะพี่น้อง แกะของหรือว่าเบิ่งเสื้อผ้าลูกของเพิ่นพี่น้องนี่น้องน้อยสิเกิดมานี่ทุกคนเนี่ย ตั้งชื่อไว้แล้วบ่ว่าต้น
ตั้งแล้ว
ชื่อหยังเนี่ย
ชื่อบ่าวต้นนั่นตั้งไว้แล้ว
เออ
ถ้าคนกรุงเทพนะถ้าคนกรุงเทพหรือว่า คนอยู่แถวจังหวัดเหนือแถวเหนือหรือว่าแถวใต้บ่รู้จัก
เออ เออ
ถ้าคนอีสานน่ะน่าสิรู้จักบ่าวต้นตั้งชื่อไปแล้ว
เออ
น้องสายแนน
น้องสายแนน
แม่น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 เป็นผู้หญิงลูกบ่าวต้นเนาะทุกคน
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
อื ม
น้องสายแนนคน
น้องสายแนน
คนอีสานคนลาวสิรู้จักแต่ว่าคนเหนือคนภาคใต้เพิ่นอาจสิบ่รู้จัก
เพิ่นสิบ่ฮู้ได้ว่าสายแนนน่ะคือหยังเพิ่นสิว่าเออ
แม่นแม่นแม่น สายแนนคือว่าบุพเพสันนิวาสง่ายๆ
เออบุพเพสันนิวาสหรือว่าว่าเฮ็ดให้เฮามาพ้อกันจังซี่เนาะว่าต้นเนาะ
แม่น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 
ก็คล้ายๆแบบว่าวาสนาแหละพี่น้องแบบว่า อยู่ก็ มาไกลๆอยู่กันมาไกลๆยังว่าว่าได้พ้อกันมาเป็นแบบว่าเอออยู่ครอบครัวนำกันจังซี่นะพี่น้องนะ พุ่นๆเพิ่นกำลังตำบักถั่วพี่น้องอันนี้คือสิแบบว่า
ใส่อีกนึง
คั่วเนื้อบ่นี่ฮะหรือว่าจั่งใด
เดี๋ยวพูดเอาพูดเอา
เออ นี่มันพี่น้องชีวิตแรงงานลาวแบบว่ายามแลงๆพี่น้องมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยพี่น้องยามกินข้าวกินน้ำพี่น้องยามเลิกงานจั่งซี้ทุกคน
เพราะตำถั่วนี่บ่ต้องตำหลายตำหลายอาจสิบ่แซ่บ
ตำพอประมาณ
พอประมาณบ่ต้องตำหลายตำหลายบ่แซ่บแน่นอน
<laughs> เออ
ตำลายแล้วไปสิ
ตำพอดีกินญาติกันกินนะว่าง่ายซะ
เออ ตำหลายก็บ่แซ่บเดะกินบ่เบิดเดะเนาะ
แม่นๆ
เออๆนี่พี่น้อง
ขัวเนื้อ อืม
ผักนี่มีหยังแหน่นี่บ่ต้น
ผักก็มีต้นหอมทุกคนบ่ต้นสิใส่แล้วก็ผักนางเลิศเนาะนางเลิศก็สิหอมหน่อยนึง
ผักนางเลิศ
ใบโหระพาบ่ต้นใส่
เออ เออ
ใส่ได้หมดเนาะทุกคน ได้แต่ผู้มักใส่ได้หมดเลย
อืม
อืมผักก็
นั่นๆใส่โลดได้หั่น
ผักก็สิเหี่ยวหน่อยนึงเพราะว่ากินมื้อวานนี่เหลือต้องเก็บใส่ตู้เย็นไว้ใส่ตู้เย็นไว้
แล้วก็ใส่ใส่ตู้เย็นไว้เอ อ หาแต่ว่าใส่ก็หอมคือเก่าได
คือเก่า
เราบ่ได้ไปกินกับจั่งซี้เนาะบ่ต้นเนาะ
คือเก่าคือเก่า
มันมีกินอยู่คือเก่าหั้นแหละพี่น้อง
นี่
นี่
ใส่เลย
อืมกินง่ายๆเนาะว่าง่ายๆก็ซะเนาะ
แม่นๆ
เออนี่พี่น้อง โอ้โห ไผว่าว่าอยู่ในประเทศไทยแบบว่ามาเฮ็ดงานแบบว่าบ่ดีจั่งซี้พี่น้องให้เบิ่งเอานี่พี่น้องตามติดชีวิตบ่าวต้นกับบ่าวหลั่งเลยพี่น้องว่าว่ายามเลิกงานจั่งซี้นะนี่เฮ็ดกินกินข้าวยามมื้อแลงทุกคนเลย อันนี้ก็เป็นห้องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เพิ่นซื้อเตรียมไว้แล้วนี่พี่น้องเพิ่นสิได้น้องน้อยประมาณหลังสงกรานต์นี่แหละทุกคนเอ้ย เพิ่นสิได้น้องน้อยแล้วทุกคนชื่อลูกเพิ่นก็ น้องสายแนนพี่น้องเอ้ย บ่แม่นบ่ต้นวางแผนไว้ว่าสิให้เรียนอยู่พี้บ่บ่ต้นบ่
ว่าอยากให้เรียนอยู่พี่แล้วเพราะว่าบ่ต้นอยากให้ลูกเป็นคนฉลาดอยากให้ลูกเป็น
เออ
คนมีระเบียบ
ฮ้วยเรียนอยู่พี้น่ะว่าข้าวเที่ยง
อยากให้ อยากให้มีสังคมที่ดีแบบคนไทยนะ
เออ เรียนอยู่พี้นั่นข้าวเที่ยงนั่นก็บ่ได้แบบว่าเมือกินอยู่เรือนอยู่คือบ้านเราใดบ่ต้นเอ๋ยต้องกินอยู่ในโรงเรียน
อืม
และทีนี้อยู่ในโรงเรียนประเทศไทยอ่ะเขาจะมีนม หรือว่า
อืม
นมที่แบบว่าแจกให้เด็กอ่ะไอ้บ่ต้นเอ้ย
อืมอืม
นมใดๆนมจืดน่ะนะ
นมจืดนมนมโรงเรียน
เออ นมโรงเรียนเออ แจกให้ซุเดือนไหนบางเทื่อก็ สองอาทิตย์สามอาทิตย์เพิ่นแจกอีกแล้ว
อืม
สิอยู่ประเทศไทยครับบ้านเรามีบ่
โอ้ยบ่มีบ่มี
<laughs> บ่มีใดนมแบบนั้น
บ่มี
เออ
บ่ต้นหรอกบอกเลยว่าบ่มีบ้านเรา
เออแต่ว่าอยู่ในประเทศไทยนี่พี่น้องเพิ่นสองสามอาทิตย์เนี่ยบ่ลังเห็นลูกคนไทยเพิ่นดอกลูกเฒ่าแก่บ่ลัง เพิ่นก็ อ่าสองสามอาทิตย์จั่งซี้นี่ให้นมมาเป็นกล่องใหญ่ๆเลยแหละ
อืม
เออนมเพื่อให้เด็กจั่งซี้นะพี่น้องนะ นมสิเป็นแบบว่า กินได้จั่งซี้นะ แต่ว่าบ้านบ่ลังนี่คือแบบบ่มีเลยนะ
ขอตักบ่ล่ะขอตัก
คนละงบเลยนะแบบว่าคนละแตกต่างกันหลายนะพี่น้องนะว่าว่านมที่ว่า สิให้เด็กน้อยฟรีทางบ้านบ่ลังบ่มีแล้วก็กับแบบว่ายามกินข้าวกินน้ำจั่งซี้อยู่บ้านบ่ลังบ่มีต้องแบบว่า ย่างมากินอยู่เรือนต่อให้เป็นเด็กน้อยส่ำใดก็ต้องได้กลับเมือกินอยู่บ้านคือเก่าพี่น้องอืม ต่อให้แบบว่า
ใส่ปลาแดก
เรียนอยู่อนุบาลก็ยังได้กลับมากินอยู่บ้านคือเก่าทุกคน
ปลาแดกนี่จะหูบ่บลังมาใส่นี่
ฮะ
ปลาแดกจะหูออกมาใส่นี่
ห่วยเฮามาแต่ไสนี่ฮะปลาแดกอันนี้ฮะ
เอามาจากจังหวัดลพบุรี
จังหวัดลพบุรี
ปลาร้า แม่ บัวลำ
อันเนี้ยนะ
แม่
โอ้โห
บัวลำจังหวัดลพบุรี
เออ
สุดยอดปลาแดกเพิ่นหอมแซ่บ
ปลาแดกอันนี้หั่น
ปลาแดกปลาร้า ปลาร้า ปลาปลาเขื่อน ป่าสัก
อันนี้หั่นนะ
แม่แซ่บคนเลยแซ่บ
โอ้โหทุกคนลพบุรีนี่เขาว่าลิงหลายแม่นอยู่บ่ว่าต้น
แม่นแม่นแม่นกินหลาย
อืม คือสิบอกว่าสวยงามเนาะบ่หลังคิดว่าได้ลพบุรีน่ะได้ภูเขาเนาะ เด้มีคนโทรมาบ่ต้น บ่าวด้าพี่น้องบ่าวด้าโทรมาทุกคน
อืมอืม
แต่ห้องเขาอยู่เลยน่ะ
บ่ได้ไปเด้กินข้าวเลยนี่
นี่เพิ่นโทรมาพี่น้อง
ฮะ
กินอยู่ไสบ่เนี่ย
อยู่ห้องบ่าวต้นเด้ออยู่ห้องบ่าวต้นเด้อบ่หลังถ่ายคลิปอยู่มาเด้อมากินข้าวนำบ่าวหลังเด้อ
เอา บ่แจ้เบ้าอยู่ท้ายหัวบ่เนี่ย
เออ
ฮะ
บ่แจ้
อิหยัง
เดี๋ยวหาเบ้าอยู่ได้เอา
บ่าวอิ๋วแรงงานลาว channal พี่น้อง นี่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 เพิ่นนัดกันว่าสิไปห้องบ่าวอิ๋วแรงงานลาว channal บัดสุดท้ายมาจุดจบอยู่ห้องบ่าวต้นพี่น้องเอ้ย
อืม
เออ
เดี๋ยวเปิดกล้องดู
ฮะ
เปิดกล้องดู
เปิดเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดกับข้าวอยู่ เฮ็ดกับข้าวอยู่
ไปห้องเบาอยู่แล้วจ้ะ
ได้สิไปห้องบ่อยู่
อืม
แม่น่ะไปซักหัว
อืม อืมไปไปโลดไปซักหัว
<laughs> หัวเพิ่นล้านบ่
โอเคโอเค มา
เออเอากระโตกบ่นี่บ่ต้น
เอาตกอะไรใส่กินนี่ง่ายๆเฮา
กระโตกหรือว่าพาข้าวถ้าว่าภาษาไทยนี่ว่าแนวใดฮ้องแม่นอยู่บ่ว่าหลังฮ้องว่าพาข้าวนะ
คนง่ายๆคือบ่ต้นเป็นคนง่ายๆอ่ะ
เออ
นี่บ่ต้นเป็นคนง่ายๆ
นี่ทุกคนนี่นี่นี่เป็นคนง่ายๆเนาะกินง่ายๆจังซี่เนาะ
มาไปมา แม่นบ่ต้อง
นี่
ยากดอกกับชีวิตคนเฮาอ่ะ
นี่พี่น้องพี่น้อง
มา มาเฮ้ย
มาสมนมาโอ้นี่มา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  จัดมึงดูบ่ต้นจัดมึงดูกันนะ มึงดู
เอา
นี่ทุกคน ข้าวเหนียวนี่ห่อจักบาทนี่บ่ต้นคือมาห่อใหญ่แท้
สิบบาท
ห่อละสิบบาท
โอ้สิบบาทไง
ป๊าโตกินแนวไหนมันก็คุ้มแล้วแนวนี้เนาะ
อืม
อันนี้คือฝีมือของบ่ต้นเด้อพี่น้องเด้อแบบว่า
อืม ครับ
พดพดพดปลาแดกลพบุรี คันสมมุติว่าตำแต่มักถั่วนะบ่มีปลาแดกก็บ่แซ่บเด้หั่นเนาะ
นี่ครับ
เออมันต้องมีปลาแดกนะทุกคนนี่นี่ นี่ป๊าดโต
อืม
ขัวเนื้อของเพิ่นพี่น้องขัวเนื้ออยู่ห้องบ่ต้นพี่น้องมื้อนี้ นี่ฮะ
อืมแซ่บบ่
ตำ ตำถั่วภาษาภาษาไทยเพิ่นฮ้อง ทุกคน มาเด้อพี่น้องกินข้าวกินน้ำนำกันสำหรับที่นี่บ่าวหลั่งก็สิลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ย เขากล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีบ่าวต้น
นะครับ
สวัสดีครับผม